พี่ งั้นผม มีอยู่แค่นี้ พี่รู้ใช่ไหมนี่อะไร ผมบอกเลยโคตรเฮี้ยนรุ่นนี้ พี่ครับพระศิวลีอาจารย์บุญมีครับ อาจารย์บุญมีกันหาวงวัดคันแยงพระลาวผงพลายลาวพี่นี่มีภาษาลาวอยู่ด้านหลังจิเจรุนินะ โคตรโคตรเลยรุ่นนี้นะครับมีอยู่นิดเดียวพี่ ผมแบ่งปันให้เลยแล้วสภาพร้อยเลยนะ สภาพร้อยเลยนะพี่องค์ละ80 บาทครับพี่มา องค์ละ80 บาทครับพิมพ์ปิดมาได้เลยพี่มีอยู่แค่ไม่กี่องค์พี่ คนแถวนั้นน่ะเขาเช่าไปจนหมดวัดเลยนะ ปิดหนึ่งครับพี่จิรัตน์ขอบคุณมากครับพี่ ใครปิดเข้ามาเลยพี่80 บาทนะครับ80นะฮะ80 บาทเท่านั้นพี่ใครรับพิมพ์ปิดเลยมีไม่กี่องค์พี่จริงๆมีไม่กี่องค์ เนี่ยมีอยู่ที่ในมือเนี่ย นะฮะมีอยู่แค่นี้แหละ หาเจอมาได้แค่นี้สร้างไม่เยอะนะรู้สึกจะสร้างไม่กี่ร้อยเองเนี่ย เอาปิดหนึ่งขอบคุณครับพระศรีวลีอาจารย์บุญมีกันหาวงท่านเนี่ยเป็นศิษย์นะครับเป็นศิษย์สายวิชาของสมเด็จลุนใครอยู่สายอีสานบ้างนี่คือวิชาต้นขั้วสายพลายเลยนะผมบอกให้ มีคนบอกผมนะว่าเช่าไปแล้วนะครับโอ้โห คือเทวดาในเนี้ยดุมากอ่ะถือง้าวเขาเรียกง้าวนะคนลาว แบบเอาไว้วันแรกเนี่ย